สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะฮะกับผม Jast Sreepomsa จาก YouTube Channel ช่อง Jast Sreepomsa นะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะก็มาตามคำสัญญานะครับที่เคยบอกไปเนาะว่าเดี๋ยวจะมารีวิวนะครับในเรื่องของ Dream นะครับแล้วก็ Dream Super Cub นะครับ ที่มาที่ไปมันเป็นอะไรยังไงนะครับ นะ ก่อนอื่นประวัตินะครับของ Dream เนี่ยมีมายาวนานมากนะฮะมีมาตั้งแต่รถ C นะครับถ้าเอาแบบย้อนๆกลับไปเลยเนาะก็เป็นรถ C ไม่ว่าจะเป็น C 50 C 70ใช่ไหม C 90นะครับแล้วก็มาแตกเป็น Dream นะครับในประเทศไทยเนาะ เป็นรถ Dream ที่ อีกรุ่นหนึ่งนะครับที่นิยมกันมากก็คือ Dream คุรุสภานะฮะซึ่งประวัติก็คือทาง หน่วยงานของรัฐเนี่ยเขาได้เพิ่มโอกาสให้กับคุณครูนะครับ ได้ใช้รถจักรยานยนต์เนาะเพื่ออำนวยความสะดวกนะครับในการ สอนหนังสือเด็กนักเรียนนะฮะประมาณสัก 20-30 ปีก่อนนะครับก็เป็นที่นิยมกันมากนะครับเมื่อก่อนรถยนต์มันยังหายากเนาะราคามันยังสูงนะฮะก็มีมอเตอร์ไซค์อะไร เดี๋ยวนี้ก็ เลยเป็นที่นิยมกันนะฮะต่อมาก็เป็น พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับก็เป็น Dream ตูดเป็ดนะฮะแล้วก็เป็น Dream 125นะฮะ Dream 125ก็ใช้เครื่องเวฟ125ตัวคาร์บูเรเตอร์ที่ผมใช้เวฟทุกวันนี้นะฮะแล้วก็มาล่าสุดจนเป็น Dream ตัวนี้นะครับ Dream หัวฉีดนะครับเป็นเครื่อง110นะครับเครื่องตัวเดียวกันกับเวฟ 110i นะฮะแล้วก็จาก Dream ตัวนี้นะครับ Dream Super Cub เนาะก็ขึ้นมาเป็น Super Cub ตัวใหม่ล่าสุด 2020 ก็คือตัวสีส้มตัวนี้ ส่วนเครื่องยนต์นะครับ2อันนี้ก็ใช้เหมือนกันเลยนะฮะใช้เหมือนกันตัวนี้ผมเคยใช้ครั้งหนึ่งนะครับ Dream สีดำเนาะผมเคยเอาไปเที่ยวบึงกาฬครั้งหนึ่งเนาะไปนครพนมแล้วก็ไป เชียงคานนะครับก็ใช้ Dream คันนั้นนะฮะใช้แค่ประมาณสัก3 เดือนฮะก็ขายก็เปลี่ยนรถนะครับ เอา แล้วก็เอา CBR ไปขายนะฮะแล้วก็มาซื้อ CRA ที่ใช้ทุกวันนี้ นะครับทุกวันนี้ก็ยังคิดถึงอยู่เลยนะฮะก็เป็นรถคันหนึ่งที่ใช้ดีเหมือนกันนะครับ แล้วก็ต่อมาเนาะเป็นรุ่น 2020 ก็จะเป็น Dream สีส้มนะครับตัวนี้จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะ Dream สีส้มราคาก็ ไม่ถูกนะฮะไม่ถูกก็ราคาเยอะอยู่นะฮะ50,000ได้แบบประมาณนี้นะฮะ ในแบรนด์ของ Honda เองเนี่ยก็จะมี อยู่อย่างหนึ่งที่ผมไม่ค่อยชอบนะครับก็คือ dealer เขามาปั่นราคากันเองนะฮะอย่างตัว PCX 150 เองนะฮะก็ มีราคา เป็นแสนก็มีนะฮะผมก็แปลกใจอยู่เอ๊ะทำไมมันเกิดปัญหาอะไรขึ้นอย่างนั้นนะครับ อ่ะมาพูดถึงเรื่องของ Dream กันนะครับก็เป็นเครื่อง 110i นะครับ 110i เครื่องเดียวกันกับเวฟนะฮะเหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับแต่ว่าจะแตกต่างกันกับรถ 125 นะฮะแตกต่างกันมากนะครับแตกต่างกันแทบจะทุกจุดเลยนะครับตั้งแต่ ตัวตั้งวาล์วนะครับ ตัวไม่ใช่ตัวตั้งวาล์วตัวตั้งโซ่ราวลิ้นนะครับ ตัวเขาเรียกอะไรเสา เสาที่ยึด เสื้อสูบแล้วก็ฝาสูบนะครับก็ใช้คนละตัวกันกับ110นะ125เนาะ แล้วก็พวกหัวฉีดพวกคอลิ้นเร่งนะครับพวกท่อไอเสียอะไรแตกต่างกันหมดเลยนะครับ เหมือน CC มันจะต่างกันแค่10 15ใช่ไหม14 cc นะครับแต่ว่าไส้ในแตกต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับรถ125เนี่ยข้อดีของเขานะครับจุดเด่นเนาะจุดเด่นของเขาก็คือในเรื่องของเสาเสื้อสูบเนี่ยที่มันขยายที่มันกว้างนะฮะพอมันกว้างแล้วมันก็จะทำให้สามารถ ขยายลูกสูบนะฮะได้จนถึงลูก56มิลนะฮะ110ก็ทำได้นะแต่ว่าต้องขยายเสาเสื้อไม่งั้นมันจะติดนะฮะตัวปลอกสูบของเดิมเขาจะขยายได้แค่เบอร์รู้สึกจะ53นะฮะแต่ว่า53ก็สุดยอดแล้วนะฮะทุกวันนี้ก็มีสูตรเนาะลูก53เพราะว่าลูก53ใช้เสื้อเดิมนะครับ ใช้เสื้อเดิมที่ติดมากับโรงงานเราก็ไปควานเนาะแล้วก็เปลี่ยน หัวฉีดนะครับแล้วก็ทำลิ้นเร่งนะฮะทำท่อนะฮะแบบนี้ก็วิ่งได้120 130กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้สบายๆนะครับ ซึ่งรถรุ่นใหม่ที่ผมได้ทริปล่าสุดที่ผมไปเนี่ยผมขี่รถได้ขี่กับตัวใหม่เนาะ ของผมเป็นคาร์บูเรเตอร์อยู่นะครับที่สัมผัสได้เลยก็คือในเรื่องของ อัตราการบริโภคน้ำมันนะฮะรถเวฟ125ผม รถคาบูเนาะ <laughs> กินแบบรู้สึกได้เลยนะครับว่ามันแตกต่างจากรถหัวฉีดมากๆนะครับ ที่ทางบริษัทเขาเคลมไว้น่าจะประมาณสัก50กว่ากิโลลิตรนะครับ ในช่วงที่มีการแข่งขันเขาก็บอกว่าประหยัดได้ถึงเท่าไหร่นะ70ใช่ไหมกิโลลิตรนะฮะแต่ผมมองว่าการใช้งานจริงก็จะอยู่ประมาณสัก40-50นั่นแหละนะครับแต่ว่าพูดตรงๆนะผมก็ไม่เคยนับนะครับเพราะว่ามันประหยัดอยู่แล้วไงประหยัดค่อนข้าง จะมากเลยแหละนะครับถ้าเปรียบเทียบกับ CR ที่ CBR ไอ้ CRF เนาะที่ผมใช้นะมันก็อยู่ราวๆสัก20 27ถึง30เนาะแล้วก็ CB 500ที่ผมเคยใช้ก็อยู่ เฉลี่ยอยู่ประมาณ25กิโลลิตรนะก็คือเปรียบเทียบกันไม่ได้เลยนะครับกับรถเล็กๆพวกนี้นะฮะ ข้อดีของรถเล็กนะครับที่ผมสัมผัสได้เลยนะครับก็คือค่า maintenance ค่าซ่อมบำรุงมันถูกมากๆนะครับ เทียบกับรถใหญ่ไม่ได้เลยนะครับแม้แต่ CRF เองของผมใช้CRF เป็นของ Honda แล้วก็เครื่องยนต์ในอะไหล่เครื่องยนต์เนี่ยก็จะใช้ part ต่างๆของทาง Honda ได้นะไม่ว่าจะเป็นพวกเบรกพวกลูกปืนต่างๆนะครับแล้วก็เครื่องยนต์เองก็เป็นเครื่องยนต์ของ CBR 250 นะฮะแต่ว่าถึงอย่างนั้นน่ะค่าใช้จ่าย มันก็ยังสูงอยู่ดีนะครับรอบล่าสุดก่อนที่ผมจะไปจังหวัดน่านนะผมได้ทำการซ่อมบำรุงไปหมด น่าจะเกือบ 4,000 หรือ 5,000 นะฮะซ่อมบำรุงรอบนั้นไปนะครับคือผมมีตังค์อยู่ 6,000 รวมกับภาษีพรบต่างๆไปต่อทะเบียนไว้เนาะก็ 6,000 น่ะ ทอนมาแค่ไม่กี่ร้อยบาท <laughs> รอบนั้นก็เปลี่ยนยางนะครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนโซ่สเตอร์นะครับก็ เปลี่ยนแทบนับชิ้นได้นะฮะก็หมดไปเกือบ 6,000 เนาะพรบก็600กว่าบาทแล้วนะฮะก็อันนี้ก็คือความได้เปรียบของรถเล็กนะครับรถเล็กรถ รถเนี่ยแหละ110 ซีซีนะฮะหลังๆมาผมชอบเสน่ห์ของรถเล็กแหละนะฮะเพราะว่ามันขี่ได้ อย่างรอบล่าสุดเนี่ยที่ผมไปที่ขากลับมาเนี่ยเราซัดกันตลอดเลยนะซัดกันตลอดทางความเร็วสูงสุดที่ทำได้ในทริปก็คือ100นะครับ100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับขี่เร็วกว่านี้ไม่ได้ฮะขี่เร็วกว่านี้มันโคลงเคงเนาะเอาอาจจะต้องไปเซ็ตช่วงล่างหรือว่าใส่กันสะบัดนะฮะแต่ว่ามันก็สุดๆแล้วล่ะนะครับแค่100ก็เครื่องสั่นมากแล้วยกเว้นจะไปทำลูกสูบที่มันใหญ่ๆแล้วเราก็ทดสเตอร์ต่ำลงมานะครับเพื่อให้เค้นรอบเครื่องเพื่อให้ไม่รอบเครื่องมันไม่เค้นมากเกินนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับซึ่งผมพยายามจะผลักดันเรื่องนี้อยู่นะฮะ เมื่อก่อนผมก็คิดเยอะนะการเปลี่ยนลูกสูบการทำ camshaft นะครับเอ๊ะมันจะมีผลระยะยาวกับเครื่องยนต์หรือเปล่านะฮะมาตอนนี้ผมก็ได้พิสูจน์แล้วเนาะว่า เราต้องหาช่างดีๆนะหาช่างที่เราไว้ใจได้นะครับแล้วก็ไปทำเครื่องมา ซึ่งมันก็โอเคนะครับสามารถขี่ไกล ได้สบายๆนะครับก็เหนื่อยน้อยกว่าเดิมนะครับแต่ว่าถ้าถามว่ามันจะ เหนื่อย เวฟที่ผมใช้เนาะกับ CRF อะอะไรเหนื่อยกว่ากันนะครับ ถึงผมจะทำเวฟทำเครื่องมานะฮะมันก็ยังเหนื่อยมากกว่า CRF อยู่แล้ว <laughs> อันนี้ก็คือต้องยอมรับความจริงนะครับแต่พูดถึงความสนุกก็แน่นอนนะฮะขี่รถเล็กขี่รถ ขนาดใกล้เคียงกันนะคือจะต่างกันมากเนาะ ถ้าเกิดเอา CRF เนี่ยที่ว่าขี่สบายแต่เราไปแบกเนาะเอาไปขี่กับ 500X นะครับหรือว่าไปขี่กับ Versys 650 เนี่ยก็คือมันก็จะลำบาก CRF เรานะครับแต่ถ้าเกิดเรามาขี่กับรถเล็กพวกนี้นะฮะรถเล็ก110 125นะฮะ ก็จะทำให้รถ110 125เขาเหนื่อยนะฮะทริปล่าสุดผมก็เลยเลือกใช้เวฟไปกับกลุ่มเวฟด้วยกันนะฮะแล้วก็มีน้องที่เขาใช้ M Slash นะฮะก็ขี่สบายเลย M Slash นะฮะผมเป็นรถเล็ก3คันก็ลุ้นกันนะฮะผัดกันขึ้นผัดกันลง <laughs> สนุกดีนะครับไปเป็นกลุ่มนะฮะ คลิปนี้ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับ Dream หรือเปล่านะแต่ว่า โดยรวมเนาะเดี๋ยวเรามาดูในตัวรถนะครับตัวรถก็ไม่มีอะไรนะฮะก็ เครื่องยนต์ก็เหมือนกันเลยนะครับแทบจะยก body จากตัว ร้อยจาก Super Cub เดิมนะครับไปใส่ Super Cub ใหม่นะครับแทบจะทุกอย่างนะเครื่องยนต์ท่อไอเสียถ้าสังเกตดูเหมือนกันหมดขาสตาร์ท พักเท้า เบรกนะครับคอท่อเนี่ยทุกอย่างคล้ายกันหมดเลย นะครับเผลอๆอาจจะเป็นสเตอร์ชุดเดียวกันด้วยนะครับสเตอร์ของ Dream Super Cub นะฮะก็จะมีขนาดอยู่ที่37ใช่ไหมข้างหน้า14ข้างหลัง37นะครับจริงๆเขามีกำลัง อยู่ในระดับหนึ่งนะฮะเราสามารถลงสเตอร์ได้สัก2ฟันกำลังดีนะฮะเอาไปเผื่อซ้อน2เผื่อได้ขึ้นเนินนะครับถ้าเอาเล็กมากเลยอะวิ่งทางเรียบมันจะดีอยู่นะฮะแต่ว่าเวลาเราขึ้นเนินนะมันจะมีปัญหา นะฮะ มันจะสู้เนินไม่ค่อยไหวนะครับ พูดถึงเรื่องสู้เนินเนาะตอนที่ผม ไปทับเบิกอะผมเจอรถน้องคนหนึ่งนะฮะป้ายทะเบียนมาจากนครปฐมเลยนะ เป็นรถเวฟนะครับเวฟสีแดงนะฮะ ก็ น่าจะเป็นรถทำเครื่องมาอยู่พอสมควรนะครับผมเห็นสเตอร์หลังแกนิดเดียวเองนะฮะเราๆสัก26 ฟันได้บ้าง26 27 ฟันนะครับแต่ว่าแกบิดขึ้นเนินอ่ะคือฉีกผมขาดเลยฉีกแบบปู๊ดขาดไปเลย <laughs> โอ้โห ขนาดนี้แบบ ถ้าทำรถมาแบบนี้ก็คือไม่ต้องกลัวอะไรนะครับนี่แหละนะครับก็คือข้อดีของการทำเครื่องยนต์เนาะพอเราทำมามันก็ ลดภาระของเครื่องนะเพราะว่าเราสามารถใส่สเตอร์เล็กได้แล้วก็ลดภาระของเครื่องครับถ้าเกิดเราทำเครื่องมาขนาดนั้นแล้วก็สามารถแช่90 100ได้แบบสบายๆนะครับเรื่อยๆนะฮะอาจจะเปลืองน้ำมันบ้างอาจจะกินน้ำมันเครื่องบ้างก็ต้องดูแลกันไป นะครับมันดูแลกันไปเนาะ หลังๆมาผม ชอบเสน่ห์รถเล็กนะ <laughs> รถเล็กไม่รู้ทำไมเนาะ อาจจะเบื่อรถใหญ่แล้วมั้งนะเบื่อรถใหญ่แล้ว <laughs> แต่ก็ยังมีอยู่นะฮะยังมีแบบอารมณ์แบบ อยากซิ่งอะอยากขี่เร็วบ้างนะฮะแต่ว่าขี่เร็วในระดับรถเล็กมันก็ยัง คือรถมันก็ได้ตามสภาพของเขานะครับอาจจะ100เอาไปทำเครื่องมาอาจจะ110 120นะฮะแต่รถใหญ่เนี่ยมันวิ่งได้เยอะไงเราจะต้องควบคุมสติสตังของเราเองนะฮะ พลาดมานิดเดียวก็นั่นแหละนะครับคือเกิดการสูญเสียนะฮะ ไม่ใช่ว่ารถเล็กจะไม่เกิดอุบัติเหตุนะก็เกิดเหมือนกันกับรถใหญ่นั่นแหละนะฮะแต่ว่าสุดท้ายก็อยู่ที่เราเนี่ยแหละเราเป็นคนขับเราต้องเป็นคนควบคุมมันเนาะ โอเคครับคลิปนี้มีประโยชน์มีสาระหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> แต่ก็พยายามนะครับจะมา พูดถึงเรื่องของรถ ดรีม Super Cub เนาะเก่าใหม่เนาะก็ไม่รู้จะเปรียบเทียบอะไรกันนะครับผมเชื่อว่าหลายๆท่านก็คงได้ทำคลิปอะไรพวกนี้ไปเยอะมากแล้วแหละนะฮะส่วน ในคลิปนี้ผมก็ขอพูดรวมๆเนาะในเรื่องของการใช้งานในการออกทริปรถเล็กนะฮะ ประมาณนี้แล้วกันโอเคครับสำหรับในคลิปวิดีโอต่อไปมีเรื่องราวดีๆอะไรแล้วค่อยมาติดตามกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ